อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนรอคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่าลำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขลาดเขาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน และอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน วันนี้เป็นคลิปที่สองนะ ระหว่างรอ ลักน้ำถ่ายน้ำจากคลองส่งน้ำลงมาที่สระนะฮะ เวลาว่างก็เลยตัดหญ้า อย่างที่เคยเรียนแจ้งไปคลิปก่อนๆนะครับว่า แถบนี้แมลงมันเยอะ ที่มันเยอะเพราะว่าสวนผมรกด้วยนะฮะ ปัญหาผมก็คือมันมีเวลาแค่วันอาทิตย์วันเดียว วันนี้มาสองวันก็เลยนี่เลยครับ ตัดหญ้า อากาศดีครับ ตัดหญ้าบนสวนป่าข้างบนแล้วก็เลยตัดลงมาตามร่องทุเรียนนะ ตามโคนทุเรียนก็เริ่มมีวัชพืชขึ้นละเนี่ยครับที่ต้องการ ผมต้องการให้วัชพืชขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ตัดเอานะฮะแล้วก็ตัดเอา เขาก็จะช่วยคุมหน้าดินนะฮะช่วยคุมหน้าดินแล้วก็ รักษาความชื้นนะฮะเราก็คอยตัดเอาเนี่ยตามโคกนี่ก็จะให้วัชพืชขึ้นแบบนี้ครับเพราะว่าตามโคกผมจะไม่พ่นยา ผมจะพ่นเฉพาะด้านล่างพอตัดแล้วก็ดูสวยนะฮะตัดสวนป่าด้านบนวันนี้วิวภูเขาชัดเลยนะฮะเพราะว่าเขาตัดยูคาไปได้สองสามแถวละตันละพันสี่มั้งยูคากิโลละบาทสี่สิบสตังค์นะฮะตอนแรกเขาบอกว่าทำไมพี่ไม่ปลูกยูคาบอกมันไม่ใช่ไม่ใช่แนวผมนะผมเป็นคนค่อนข้างดื้อชอบปลูกแบบจะได้มีเวลามาสวนครับถ้าปลูกยูคามันก็คือทิ้งเลยครับอันนี้สวนป่าด้านบน สวนป่าด้านบนผมนี่ต้นประดู่โตละพวกตะเคียนทองมะค่าโมงพยุงก็มีขึ้นปะปลายนะเพราะว่าปลูกแล้วไม่มีเวลาเข้าไปกำจัดวัชพืชวันนี้ก็ตัดหญ้าน้ำมันหมดไปสองหม้อที่จันเราเรียกสองหม้อเนาะก็คือใส่น้ำมันเอาเครื่องใส่สองรอบครับ วิวสวยแล้วครับวิวเขาใหญ่ อ่าโทษทีไม่ใช่วิวเขาใหญ่วิวเขาฝั่ง ปราจีนบุรีกับสระแก้วเขตพรมแดน เขาใหญ่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ต้นพยุง ต้นพยุงปลูกปีเดียวพยุงโตดีนะนี่ ต้นพยุง อันนี้ นี่ก็พยุงมานะพยุงหรือมะค่าโมงอันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว นะ ก็มีขึ้น ตะเคียนทอง อันนี้ก็พยุงฮะ นี่ตะเคียนทอง นี่ครับโล่งเลย ก็ตัดยูคาไป อันนี้หลักเขต โล่งเลยนู่นเห็นวิวเขาใหญ่เลยครับนู่น ก็ รวมๆก็ได้หลายงานนะวันนี้ ไม่ต่ำมาสองสองสามงาน ตัดหญ้า ช่วงระหว่างรอน้ำนะ กรมชลก็ดีมากเลยครับ เห็นเราลอกสระเนาะตอนแรกเขาจะปิด ปิดน้ำ ปิดน้ำเพื่อให้ ซ่อม ซ่อมจุดรั่ว ปรากฏว่าเห็นผมลอกสระบอกว่า จะขอ ทำการลักน้ำลงไป เขาก็อนุญาตให้ทำการลักน้ำนะให้ขุดถนนลงไปเลย แล้วก็เปิดน้ำมาให้ผม เมื่อวานยังปิดอยู่เลยนะครับ เมื่อวานก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าเราขุดลอกสระโน้นเราไม่มีน้ำจะเติมก็เลยรีบ รีบทำการลักน้ำยังไม่สวยนะฮะ ยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า อุปกรณ์ไม่มี เอาเอาที่มีใน ในห้องมาทำไปก่อนนะฮะนี่น้ำตก เปิดน้ำมานะครับอย่างนี้ก็ อีกไม่เกิน สองวัน นะ ไม่เกินสองวันก็น่าจะ เต็มสระ ประมาณสามสิบหกชั่วโมงครับเติม สามสิบหกชั่วโมงนี่ ผมก็ ดูดวันละชั่วโมงครึ่ง ตอนเราดูดรดน้ำ ต้นทุเรียนเราฮะ ห้าล็อกสี่ล็อกก็ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ พอตัดเราก็สวยเลยครับเดี๋ยวปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ก็ สวนผมน่าจะเตียนขึ้นเพราะมีเวลาเนาะหยุดสามสี่วัน เวลามาตัดอีกสักสองสามวันก็น่าจะเสร็จแล้ว พอเราตัดเสร็จทีนี้พอหญ้าเขาเริ่มขึ้นเราก็ใช้ ยาฆ่าหญ้าพ่นนะ นะ กำจัดแหล่งอยู่อาศัยของศัตรูพืชก่อน สวนป่าจริงๆเลยครับเนี่ย ยังรกเลย ต้นยางนา ต้นยางนาขึ้นโตช้านะ นี่ฮะยางนา ประมาณต้นยางนาถ้าต้นนี้มันบัง ต้นทุเรียนเรารอให้มันโตสักหน่อย เราโตบัง ก็เรียกว่าบังบังลม บังลมต้นทุเรียนหน่อยต้นประดู่นี่ก็เหมือนกันฮะ ต้นประดู่ที่ติดติดต้นทุเรียนนี่คือเขาขึ้นเองนะฮะ เขาขึ้นเองเดี๋ยวผมรอให้มันโต สัก สี่ห้าปีทุเรียนเริ่มไอ้นี่ปั๊บผมก็จะตัดละ เดี๋ยวก็ประกอบปั๊มน้ำครับ ประกอบปั๊มน้ำแล้วก็ลอง รออีกสักสองชั่วโมงวันนี้น่าจะกลับบ้านมืดๆหน่อย จะได้ลองระบบน้ำ เพราะว่าตอนเราสูบตอนแรกนี่มัน มันน้ำแห้งมันก็เลยมีพวก ผงขยะพอดีกองที่หัวกะโหลกผมผุเลยดึงกองออกไป เป็นตะกร้าหวายนะฮะ เดี๋ยวช่วงเมษา หยุดหลายวันก็จะซื้อกองเกษตรมาใส่ ด้านน้ำส่งออก ท่อสามนิ้วนะ ก็ใส่กองแล้วก็จะทำ ตะแกรงมาใส่ที่หัวกะโหลกอีกรอบหนึ่ง ตัดแล้วก็สวย อย่างที่บอกครับว่าสวนถ้าทำเป็นเตียนสวยๆเนี่ยมัน ทำเป็นเตียนมันจะดูสวยเลย เดี๋ยวทุเรียนครบปีเนี่ยมันก็จะ ร่มรื่น ถ้าทุเรียนโตปั๊บ วัชพืชก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงแดด ส่วนไอ้คันดินนี่ก็ รอเมษานู่นนะครับเพราะว่ามันยังชื้นอยู่ รอเมเมษาถ้ามันแห้งก็รถไถไถ จะเช่ารถไถลุง รถไถลุงข้างบ้านไถไปก่อนถ้า มันไถจมไม่ได้ก็ต้อง แมคโครแหละครับแมคโครเล็ก ก็เดี๋ยวจะประกอบปั๊ม นะครับ หนามดำผม หนามดำนี่ต้นเขากลางไม่เหมือนหมอน หมอนเขาจะเป็นพุ่มๆเนี่ยหนามดำต้นเขาจะออกกลางๆเลย สองสามวันนู่นนะครับน้ำกว่าจะขึ้น เพราะว่า ระดับน้ำก็ต้องเท่ากับท่อที่ การลักน้ำเข้ามานั่นแหละครับ น้ำต้องขึ้นไปอีกเป็นเมตร คำนวณ คำนวณปริมาตรน้ำที่ขุดลงไปแล้วก็ สระเดิมแล้วก็ขยายออกไปหน่อยเนี่ย ถ้าแล้งจริงๆนะเพราะว่าคอสระลูกนี้มันไม่มีตาน้ำ พอขุดลงไปมันเป็นดินดานมันไม่มีตาน้ำ เราต้องอาศัยน้ำจากคลองส่งน้ำอย่างเดียว ที่ตัดสินใจทำสวนก็ ตัดสินใจปลูกทุเรียนสวนนี้ก็ เพราะว่าเห็นมีคลองส่งน้ำเลยครับ ก็เลย ตัดสินใจทำสวนทุเรียนเนี่ยครับที่ เมื่อวานแมคโครจมตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วน้ำมันซับ น้ำนี่ผมว่ามันก็น่าจะซึมมาจากคลองส่งน้ำแหละ นี่ซึมมาจากคลองส่งน้ำนะครับ ดินแฉะเลยแมคโคร จมลงไปมิดตีนตะขาบเลยครับ ก็เลยเดินมาฝั่งนี้ลอกฝั่งนี้ไม่ได้ก็เลยบ่อยเขา คุยคุยเป็นร่องน้ำลงให้ผมหน่อยตรงนี้ก็เตรียมตัวสไลด์ลงไปอีก เดี๋ยวหน้าฝนต้องหาผ้าใบมาปู ไม่เกิน สามสี่ปี ที่เลนก็จะลงไปเหมือนเดิมอีกนะต้องได้ลอกใหม่อีก วันนี้ก็ต้องขออนุญาต ฝากคลิปไปในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิป ตอนมันรกๆก็ดูไม่สวยครับก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เอาไว้ดูนะว่าพอมันทำเตียนแล้วมันขึ้นโคก ต้นคู่แล้วมันก็มองสวยดีเหมือนกัน ดูทางนี้วิวภูเขา เห็นวิวภูเขาเลยครับถ้าตัดยูคาออกก็จะเป็นภูเขาชัดเลย นี่ฮะ โอเคขออนุญาตฝากคลิปไปใน YouTube อีกหนึ่งคลิปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ